See how it taunts you? Don, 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 don. Oh, I see. Welcome back.
Psych!
นักชานปลาครับ
เคยเห็นเหรอ เฮ้ยชุดเท่ดีว่ะยืมใส่หน่อยยืมใส่ เนี่ย
<laughs>
ได้ข่าวว่าชุดเปียกเหรอเดี๋ยวเราช่วยพัดให้นะชุดจะได้แห้งเร็วๆ
เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs>
ก็คือชุดแบบแบนมากชุดตัวเล็กรัดรูปสุด
ทำไมครับ เอ้ยจะตายว่ะจะตายแต่แคมป์แรกแล้วว่ะ
ไอ้เหี้ย เหี้ยผมยิงไป7 นัดเลยนะพี่
เออ มาปัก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  เฮ้ยจะตายจริงจังไม่ได้หลอกไม่ได้หยอก
ๆอย่าไม่นะ
ของจริงเรื่องปิ้งย่างจุกหินจุกหินไม่เคยเห็นดูทางนี้เฮ้ยได้จังหวะไปแจกเลนล่างละ
Target neutralized.
ไว้
พี่อาร์มาทางนี้ดีกว่า
จะได้วินหมดตลอดเฮ้ยทางตรงๆมีคนตรงๆไม่ชอบอ้อมไอ้เหี้ยตู
เอ้า
ตรงตรงตรง
ใช่
โอ้ชิบหายละ
ตรง เฮ้ยทำไมไม่สมัยแต่แรกล่ะเนี่ยอะไรของกูเนี่ย
เออ
เฮ้ยเฮียไอ้
ใช่
Pizza time
ดีคอดีกว่าไปแล้วกลับบ้านแล้ว
โคแตก ชามันพี่เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่พี่ฮัม
Hey!
เออเอาวุธ
ดูเลือดกู มึงจะให้กูฆ่ามัน มึงคิดอะไรอยู่
เออไม่รอด
ล่างวะ
ทำไมเรามาเลงอ่ะ เล่นให้มันดีๆหน่อยดี
เฮ้ยเล่นดีๆดิโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
เอ้าโอ้โห
เอา
เลนแรงโดนตบแล้ว
เอา
กูทำอะไรตาย
ชิบหายหน้าตาดี
แต่ละอย่างโอ้ปวดหัว
พี่
โอ้
ปวดหัว
พี่ต้องเป็นแบกทีมเราแน่
บูยังไม่ได้เอาเลยกูตาย
เฮีย เล่นยังไงดีวะเกมนี้
เฮ้ยเราลองใช้เทคนิคฟาร์มแบบ2ตัวดูได้ป่าวะฟิว เอาวะ สมัยให้ช่วยพี่ปะช่วยพี่ปะ
เฮ้ยเดี๋ยว อ้าว
ที่ต้องคลิปตีตาย เฮ้ยอะไรในป่าวะ What the fuck แป๊บแป๊บแป๊บขอคานออกจากป่าก่อนในเวลาฮีโร่ออกโลงน่าเดินไปทำไมวะ เฮ้ยมาวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาเร็วเลยล่าง
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยบาวะ 1-1
ไอ้เหี้ย support นะพี่ใจเย็นชิบหายละแย่ไอ้เหี้ย
ตีใส่กู กูเจอคนเอาปืนยัดปาก บนสนใจไหมพี่ไปปั้นเลนล่างมาแล้วเนี่ย ดูไว้เด็กปั้นในสังกัดพี่
มันไม่มีเลย
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันเล็งไม่ได้มันอยู่ในวง อย่าเพิ่งตายนะอย่าเพิ่งตาย
เดี๋ยวรีบมาเร็ว
อย่าเพิ่งตาย
โอ้ชิต หายละ
โยดีมีชัยโชคชัยมีบัว
รอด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 
เฮ้ยรอจริงเปล่าเดี๋ยวบังให้บังให้
บังกันนะบังกันนะ
บัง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 
โอ้โหไม่รอด
มันเอาจนได้พี่แก้แค้นแก้แค้น
หน้าเลย
แก้ยังไงเดินไปแก้ผ้าแทนได้ไหม
เออแก้ผ้าก็ไม่น่าจะรอดว่ะ
เออเผื่อมันให้กูฆ่ากูเดินไปแก้ผ้าเลยแล้วกันเนียนเนียนเนียน
ปึ๊บ
เนียนเนียนรอจ้วงเลยจะบ้องปุ้ม
มันเห็นแล้วนะ
เฮ้ย มาดิครับ เฮ้ยยอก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 
ข้ามมาดิข้ามมาดิ
Akshan เราโง่เกินนะ เอาว่ะเอาว่ะแก้แค้นไปแล้ววิวหล่อจัดจัดพระเอกบอลลีวูดคนนี้เซตหายนะระวัง นั่นไงกูโดน
โอ้โห
เอามันนี้เอามันนี้เอานี้
แม่งมาหมดบ้านเลย
บอกว่ายิง
อ้าววืด
โอ้
เฮ้ยพี่ถอยก่อน
ไอ้เหี้ยถอยไม่ได้แล้วพี่อาร์มโอ้กันไกลจะตัดพี่อาร์มแล้ว เหี้ย
เร็ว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  ตัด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 โอ้ยหล่อเกิน
มาตีป้อมมาตีป้อม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอุ้ยใครมันบอกกูอยู่ต่อ
ไอ้เหี้ย
เอา เอา
ฮะฮะ
ไอ้ซ่า
เมื่อกี้มันอันติยัดมาเลยนะยัดมาเลย
เขามาขอลายเซ็นพี่วะเมื่อกี้พี่น่าเป็นคนดัง
ดังตุ้มเลย
เอาว่าเอาว่า เราจะบอกเขาเปิดแล้วเราก็จะสลิงหนี ตาม step ตาม step เฮ้ยมันมาว่ะ
อ่า
เอาว่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตายปะเนี่ย
ไหวไหม เฮ้ยสวยเรียบร้อย
เฮ้ย รอยิงอติรัตรอยิงอติรัต
ดังตุ้มเลยดัง
มันจะ
พี่
ตุ้ม
มาขออะไรเซ็นอย่างนี้กูดังมากช่วงนี้บอกเลยดังตุ้มอีกโอ้คาตาลีน่าโดนขอจับมืออุ้ย
อาร์ม
อุ้ย
โอ้
โอ้ยหูแตก
สมใจ
ไอ้เหี้ย
ตุ้มสมใจเลยพี่อาร์มไอ้เหี้ยกู
กูโดนจับมือโอ้โหมันไม่ไปต่อคิววะ
กับจันหน้า
ไปไปไป
กูตุ้มตามอยู่แล้ว
โอ้โหตุ้มตามจริงผมเนี่ย
โอเค ไปแล้ว กินแล้วเหลือ20 รอชุบบอกคนไหนคนไหน
นั่นน่ะ มันเห็นหรือเปล่าน่ะ
ไหนข้างหลังโอ้ยเกือบกูได้จับมือกับเซตแล้ว
โอ้ย
มีคนไหนเลิกโลไหม ยิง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 
เฮ้ย
เออชุบ
เออโอ้โ
ชุบสองเท่
โอ้สวย
ห
เท่ว่ะเออช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยฮะ
เชี่ยเชี่ย อะไรวะ
ถอยได้แล้วพอแล้ว
มัน กล้าวล่ะเฮ้ยมันเอากูมันเลิกกู
เดี๋ยวเพื่อน
โอเค
ช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยโอ้ย
เฮ้ยมันจับมือกู
หูแตก
อีกแล
มันจับมือกู้
วไม่พี่อาร์มไม่นะ
โอ้ เฮ้ยพี่ชุบเองพี่ชุบเอง
พี่ต้องชุบผมให้ได้นะ
พี่สมัยรัว เอ้ยเอ้ยมาว่ะมาว่ะเลิกเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยเหลือ20อีกแล้ว ทำบุญเนี่ยกูทำบุญในน้ำมันเบนซิน
เบนซิน
ไอพี่มาชุบแล้ว อ๋อมันตายแล้วอ่ะโอ้โหโอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ย
ยังชุบยังไง
โหด
ช่วยด้วย
เฮ้ยไปละ
ตุ๊กตาตุ๊กตาแต๋วมันโหดจังวะ
ช่วยด้วย
หลอดแตก
ยามระวังนะเฮ้ย คนดังเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วย
เฮ้ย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 
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
การดังบังให้เอ้าจันนาแม่งเมิน
ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ
โอ้โห
ปั๊บปั๊บ
โอ้โห
ปั๊บปั๊บ
แล้วคือไปยืนอย่างนั้นนะเอ้ย
ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ย solo queue กูทำได้อะไรก็โหดอ่ะ
ไปเอาเลสไปเอาเลสไปเอาเลส
มึงลอกกูไปฆ่าในป่าวะเนี่ยกูเอาเลสเนี่ยสวมฮูดแล้วกันเพื่อความปลอดภัย
อารมณ์เหมือนจะลักพาตัวเด็กแล้วก็ <laughs> เอาขนมมาล่อ
มึงลอกกูไปฆ่าวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
เอาขนมมาล่อเอามาเร็ว
กลัว เราเคลียร์ป่าก่อนซับเคยปักวอดบ้างไหมเนี่ย โอเคเอ้
โอ้ได้อยู่แล้ว
ถ้าบอก
ย
เฮ้ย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 
กูปักไม่ลง
อะไรอ่ะ
กูปักไม่ลงว่ะซูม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 ไข่
เอาดิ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 
ปั๊บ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 โอ้โหหิวไปให้หมด
เอาดิ
โอ้โห
solo kill
เออเออ
โซโล่คิว
เออ
บังไว้บังไว้ฮะโมสูจักบอเอาว่ะเอาว่ะเปิดมังกรแบบไม่มีป่าโดนลัดไม่แปลก
อืม
ไปทุ่ม
เอ้ยเนี่ยมีคนมาลัด
เฮ้ยเฮ้ย
พี่มีคนตายแน่
โอ้
เดี๋ยวฆ่ามันทุบทุบพี่ต้น
เฮ้ยชุบมัน เดี๋ยวเดียวเดียว
ไอ้ solo kill solo kill
อุ้ย ไม่โหดอ่ะ
เชียสุดยอดพี่แอม
เฮ้ย
เฮ้ยแต่มันไม่ใช่
จังหวะนี้
ไปดิไปดิไปดิเออเอาดิดิเอาดิ
คนฆ่าคือคน คนนี้คือคนร้าย คนนี้คือคนร้ายเร็วโอ้
เฮ้ยไปผิดทางแล้วเอ้ยเอ้ย
เซน่าเซน่าเซน่าถ้าได้คุณพลิกเลย
เฮียสิขยี้ยูให้แหลกพี่เฮีย
ใครแก่วะอย่างเนี้ยฮะ
เฮียพี่แอมผมบอกคำเดียวว่า
ไม่เอาผมแจก
เป็น
ผลงานผมก็ดีนะรอบหน้าถ้ามีรอบหน้าก็อย่าลืมเลือกให้ผมเล่น
เนี่ย
Akshan อีก